แซลมอนแดงๆสดๆแซลมอนของแท้เลยจ้ะ สวัสดีพี่น้องจ้าสวัสดีสุผู้สุคนจ้า พบกับสาวเดือนสวบแซ่บพี่น้องจ้า มาพบมาพ้อกันเช่นเคยพี่น้องจ้า สาวเดือนก็มีแต่ความแซ่บความนัวมาเสิร์ฟให้ทุกๆคนได้กินเนาะค่ะเนาะ วันนี้ ตำแซลมอนราดข้าวปุ้นพี่น้องจ้ากินกับแคบหมู ข้าวปุ้น ผักกาดขาว แล้วก็ผักสลัดคอสเนาะค่ะเนาะผักกระแยงคือเก่าล่ะ แจ่มขี้ตอเหม็นๆค่ะพี่น้อง ว้า โบ้คักแท้พี่น้อง <laughs> เป็นไดพี่น้อง ดอกไม้ข่อยงามบ่จ้ะดอกไม้งามกว่าคนพุ่นเด้พี่น้องจ้ะ <laughs> มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ กินแซ่บกินนัวคือเก่าล่ะพี่น้องข้อยสิฟ้าวไปปลูกดอกไม้เด้อกับพี่น้องเด้อก่อนสิลงมือสวบ ก่อนสิลงมือกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะพี่น้อง กดกระดิ่งนำจ้ะจั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวเดือนสวบแซ่บเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนชื่อใหม่ก็ขอปังๆคือเก่าล่ะพี่น้องจ้า มาจ้ะเว้าหลาย ตำแบบเผ็ดจัดจ้านเลยค่ะพี่น้อง ว่าก็สิลงแต่สาวกาฬสินธุ์ล่ะพี่น้อง ครัวกาฬสินธุ์ไปพี่น้องโอ้มา เว้าหลายจ้ะมาน้ำลายแตกสวดๆคือเก่า กินอยู่ข้างบ้านค่ะพี่น้องไปตั้งกล้องอยู่หน้าบ้านแดดว่าซั่นพี่น้องไปนั่งในร่มเพิ่นมืดอื้อคือพี่น้อง มาค่ะปลาแซลมอน เด็ดดีเลยล่ะพี่น้อง ยำใดก็แซ่บค่ะ ข้าวปุ้นคำใหญ่ ครับ พากันตัดหญ้าพี่น้อง ตัดหญ้าแล้วดอกไม้ไปเบิดแล้ว จับก่อน ปลาขาว แคบหมู ครับ สตอกับปลาแซลมอน น้ำแบบนัวน้ำปลาแดกนะพี่ โอ้ย นัวอีกจ้ะ กินหนัก ครับ นัวปลาแดกพี่น้อง แกงผักกระแยงแซ่บ ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยข้าวปุ้นอยู่ข้างล่างค่ะพี่น้อง ข้าวมีใหญ่เนาะค่ะเนาะแซ่บ แซ่บหลายมาแล้วจ้ะ น้ำได้ก็แซ่บ บรรยากาศดีแล้วพี่น้องมีเสียงนก ผักบุ้งเหี่ยวก็แซ่บ ร้อน ร้อนก็กินปลาแดก แมงวันฝรั่ง <laughs> ครับ มากดูดเปรี้ยวหมกน้ำพี่น้อง พากันตัดหญ้าเก็บหญ้านี่แล้วอยู่พี่น้อง เมื่อยแดดพี่น้องฮ้อนฮ้อนค่ะ สดชื่น เมื่อยเลยดิน้ำปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ สดชื่นจ้ะเมื่อยๆกินแซ่บปะยัง ยอด คำสิเว้านะ มะนาวจ้ะ ประมาณ แดงๆสดๆ น้ำมันของแท้เลยจ้ะ สุดยอด ผักกะแยงแบบนั้น บ่เหม็นบ่แซ่บค่ะเนาะ ต้องบักเลี่ยนจ้ะ แฮ่งเหม็นแฮ่งแซ่บ ลมดีดีค่ะ แดดแต่ลม ไปหลังงัว ได้จ้ะแพง เขาบ่ได้เม็ดมาปลูกค่ะ เม็ดผักบุ้ง เม็ดมาหว่านนะพี่น้อง มาวัน ทำสวนต่อ สีสันแซ่บจัดจ้านนะจ๊ะ เด็ดมาก ปลาแซลมอนค่ะ ปลาแซลมอนราดน้ำปลาแดก ปลาร้านัวๆ คนหน่อยมันน้ำลงจากรถไปแล้ว เราเล่นอันเข็มขัดไหมคะเข็มขัดเบนไหม เนี่ยไพ่ <laughs> มัก ผักหอม ผักหอมแบบบ้านหอมแซ่บนี่ มันจังหอม เอามีไงจ้ะ แซลมอนแพงค่ะ อันนี้มันลดค่ะ ข้อยเลยซื้อมา เลยถืก ต้นข้าวปุ้น เห็นน้ำพร เอาแล้วพี่น้อง เอาดูบักนาวก่อน เอาละ เอาไว้ละ เผ็ดอ่ะ พี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่าค่ะข้อย ตำยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง ปลาแดกมันแซ่บค่ะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องจ๋า มาคลิปนี้แล้วจ้า สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้อง สนับสนุนกันแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า